สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมโดยสถานการณ์วันนี้มีเรื่องราวมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยรวมถึงเรื่องของพรรคก้าวไกลนะครับท่านแล้วก็เพื่อไทยตอนนี้ก็ยังคงโอลวนโอลเวงอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวรวมถึงเรื่องของคุณชัยธวัฒน์ตุลาธนนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ได้เดินทางนั้นเนี่ยเดินทางไปไหนเดินทางไปพบนายสุวิทย์ทองประเสริฐนะครับท่านหรือว่าที่ประชาชาติประชาชนทั้งหลายเนี่ยแห่เรียกมันพุทธอิสระอะไรประมาณนี้เฮ้ยตอนนี้อาจจะเรียกไม่ได้แล้วนะเพราะว่ามันโดนจับศึกมาแล้วหรือไม่นะครับท่านผู้ชมในประเด็นที่ต้องเรียกพุทธอิสระอะไรประมาณนี้ก็แนะนำให้เรียกสุวิทย์ทองประเสริฐแล้วมันเกิดอะไรขึ้นตอนแรกผมก็นึกว่าเป็น fake news นะเนี่ยหลังจากที่มีการออกบอกมานะครับท่านผู้ชมจากนายพุทธอิสระอะไรประมาณนี้บอกว่าเนี่ยก้าวไกลมาขอพบอะไรประมาณนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นจ้าวันนี้รังสิมันต์โรมนะครับท่านผู้ชมโยนถามนะเนี่ยให้ไปถามชัยธวัฒน์เองอะไรวะเนี่ยปมไปพบพุทธอิสระยันพรบนิรโทษกรรมช่วยถอนฟืนออกจากกองไฟโดยโรมโยนให้ไปถามชัยธวัฒน์เองว่าเฮ้ยให้แจ้งรายละเอียดการพูดคุยกับนายสุวิทย์ทองประเสริฐหรือว่านายพุทธอิสระอะไรประมาณนี้คาดนั้นเนี่ยเพื่อขอเสียงสนับสนุนได้ไหมให้สนับสนุนร่างพรบนิรโทษกรรมฉบับก้าวไกลเพื่อให้ผ่านสภาได้เร็วที่สุดกันเลยทีเดียวเราอ่านดอกแรกก็งงนะแกท่านผู้ชมเอ๊ะแบบนี้นะเนี่ยพุทธอิสระมันจะช่วยอะไรได้วะถามทำไมเหรอจ๊ะก็เพราะว่ามันไม่ได้เป็นสสนะแกท่านผู้ชมแล้วก็ไม่ได้อยู่ในสภาด้วยอะไรประมาณนี้โอ้ยเรื่องนี้ก็ทำให้ผมงงอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวก็ต้องติดตามอีกทีส่วนเรื่องนี้ไม่ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมตอนนี้อำลาจากกันเลยดีกว่าหรือไม่ยังไม่จบนะครับท่านผู้ชมรายการผมนี้แต่อันนี้โอดแล้วครับท่านถึงขั้นต้องอำลานะเนี่ยไปไหนไปใช้หนี้ครับท่านซึ่งเธอคนนั้นก็คือนางปารีณาไกรคุปต์นะครับท่านผู้ชมโดยคงจะไม่เจอเออีกนานกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยปารีณาโพสต์ล่ำลาแฟนคลับแล้วนะเนี่ยโอดตอนนี้ต้องเริ่มพักงานแล้วถามทำไมพักงานในวงการอะไรประมาณนี้ไม่มีกำหนดเหตุต้องไปทำงานฟาร์มไก่ใช้หนี้นะครับท่านโอ้ยฟังดอกแรกนะครับท่านผู้ชมไปแล้วก็นึกเลยว่าเฮ้ยระดับปารีณานี้ถ้าเกิดมีหนี้นะครับท่านกูไม่มีไอ้นี่เลยแหละว่าเนี่ยต้องแทะฝาบ้านแล้วหรือเปล่าก็ไม่อาจบอกได้โดยหลังจากเอปารีณาครับท่านโพสต์อำลาแฟนคลับนะเนี่ยจะเป็นรายการสุดท้ายที่ไปแล้วไม่รู้ว่ารายการไหนเหมือนกันแล้วเว้ยเฮ้ยจะต้องพักงานในวงการแล้วครับท่าน อะไรวะเนี่ยงานในวงการก็คือเที่ยวไปเดินออกเดินสายอะไรประมาณนี้เหตุต้องไปทำงานฟาร์มไก่ใช้หนี้แล้วก็ขอเปิดใจในรายการเป็นรายการสุดท้ายเนื่องจากปารีณาได้รับการติดต่อให้ไปชำระหนี้หรือเขามาทวงว่าเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจโดยเนื่องจากปารีณาได้รับการติดต่อให้ไปใช้หนี้ส่วนบุคคลนะเนี่ยช่วงเดือนมีนาคมน่าจะปีหน้านะครับท่านผู้ชมหรือเปล่าไม่อาจบอกได้ซึ่งเป็นหนี้ที่ปารีณาเนี่ยนำมาช่วยเหลือคนในครอบครัวแล้วก็ตัวมันเองเนี่ยไม่ได้ใช้แม้แต่บาทเดียวอะไรประมาณนี้แล้วก็ได้มีการโอ้ยต่างๆนานานะครับท่านผู้ชมต้องออกจาก comfort zone อะไรประมาณนี้ยังไงถ้ายังคิดถึงปารีณาอะไรประมาณนี้ก็ไปติดต่อไปเจอกันได้ใน TikTok Live นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ไม่โผล่หัวกระบาลจะไปออกรายการไหนอีกแล้วก็ส่งผลให้ประชาชนนั้นบางส่วนก็แห่คิดถึงนะเนี่ยเพราะอะไรเหรอจ๊ะบางก็บอกว่าเนี่ยเอ้ยตอนนี้เอปารีณามันเปลี่ยนไปแล้วเว้ยเฮ้ยเปลี่ยนไปยังไงพูดคุยรู้เรื่องขึ้นนะครับท่านผู้ชมก็สรุปว่าเป็นการใส่หัวโขนอย่างแน่นอนกันเลยทีเดียวในช่วงที่ป้องประยุทธ์แล้วก็ประวิตรอะไรประมาณนี้แล้วก็ตอนนี้ก็โดนตัดสิทธิ์เป็นไปที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมโดยก่อนหน้านี้เว้ยเฮ้ยเคยออกมาโอดตอนนี้ไม่มีสภาให้ไกลให้ไป ไม่มีไก่ให้เลี้ยงแล้วมึงจะทำอะไรได้ตอนนี้ก็ต้องลำลาไปก่อนนะครับท่านผู้ชม ลาไปก่อนนี้ใช่เว้ยเฮ้ยลาเร็วกว่าม้าครับท่านเพราะว่าลาไปก่อนนะเนี่ยอันนี้อยู่ๆก็นึกขึ้นได้ปมไหนจ้าปมที่เศรษฐกิจดีนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ประเทศเป็นลาหรือเป็นม้านั่นก็ยังไม่อาจบอกได้ส่วนไอ้โบเสกสกลนะครับท่านผู้ชมนักร้องเสียงดีระพีเนรคุณอะไรประมาณนี้ก็ยังคงหาที่ยืนไม่ได้นะครับท่านผู้ชมหลังจากโดนตะเพิดไว้เฮ้ยพ้นพรรคตอนนี้สุดอนาถอย่างแน่แท้หรือเปล่านะก็ต้องติดตามสภาพเหมือนโดนเขี่ยทิ้งนะครับท่านผู้ชมหมดหนทางไร้สภาพในการเป็นไอโบอีสานนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่โบเสกสกลอะไรประมาณนี้ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ครับท่านถามเรื่องอะไรเรื่องที่ใช้คำว่าโบอีสานนะครับท่านผู้ชมผมโดนประท้วงมาหลายทีแล้วโดยก็ตกตามกันไปนะครับท่านไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เริ่มรู้แล้วครับท่านเรื่องอะไรล่ะจ๊ะเรื่องสุดารัตน์นะครับท่านผู้ชมวันนี้คุณหญิงสุดารัตน์เว้ยเฮ้ยหลังจากที่ใช้เวลาอัดกันมาชั่วนาตาปีแล้วเนี่ยวันนี้ก็โผล่มาอีกโดยสุดารัตน์เกยุราพันธ์ครับท่านหลังจากที่โอ้ยได้ฟังคลิปนะเนี่ยไม่เชื่อเหลือเกินนะเนี่ยสำหรับผมที่นายสนธิญาณชื่อฤทัยในธรรมอะไรประมาณนั้นตอนนั้นยังอยู่ท็อปนิวนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้มีการทำคลิปออกมาเปิดโปงอะไรบางอย่างนะเนี่ยบอกว่าเนี่ยคุณหญิงสุดารัตน์เนี่ยเคยออกมาติดต่อตัวเขาเองรายการอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับท่านผู้ชมให้ไปล็อบบี้อะไรประมาณนี้หรือไม่นะเนี่ยซึ่งผมไม่เชื่อเลยแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอะไรวะเนี่ยไปลงสกนะครับท่านผู้ชมโดยการไปไหว้วานอะไรสักอย่างหนึ่งประมาณนี้เพื่ออะไรเพื่อที่จะอะไรว่าลงสกนะครับท่านผู้ชมส่งคนลงอะไรประมาณนี้วันนี้มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยสุดารัตน์แน่รัฐบาลปรับเป้าหมายใหม่เว้ยเฮ้ยแจกเป็นเงินสดนะเนี่ยผู้มีรายได้น้อยกระตุ้นเศรษฐกิจรากฐานได้อะไรประมาณนี้อันนี้ก็มีชาวเน็ตแห่เห็นด้วยนะครับท่านผู้ชมแต่อีกบางส่วนหนึ่งนี่ก็ออกมาท้วงติงเว้ยเฮ้ยบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดแจกเป็นเงินสดนี้แล้วก็ไปใช้สอยซื้อของผ่านแอปอะไรประมาณนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นจ้าเงินก็จะออกไปนอกประเทศนะครับท่านผู้ชมเราก็ไม่รู้ว่าอีทำผือดีก็ต้องติดตามอย่างใกล้ชิดกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้ครับท่านหลังจากรังสิมันต์โรมออกมานะเนี่ยบอกให้ไปถามชัยธวัฒน์เองปมที่ไปเจอพุทธอิสระวันนี้พุทธอิสระมันโผล่มาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยขอได้ไหมขอก้าวไกลเนี่ยสองเรื่องอย่าแตะเรื่องสถาบันกับความมั่นคงนะครับท่านอะไรประมาณนี้ก็ไปที่น่าติดตามหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจบอกได้เว้ยเฮ้ยตอนนี้มันก็ยังคงอาศัยอยู่ที่วัดอ้อน้อยนะเนี่ยทั้งที่ตัวเองไม่ได้เป็นพระตอนนี้ผมก็พยายามจะเฮ้ยติดต่อสอบถามนะเนี่ยเฮ้ยรู้ว่าตอนนี้เขาจะดำรงตัวเป็นเด็กวัดวะเนี่ยก็ไม่อาจบอกได้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าอีทำผือดีส่วนตอนนี้มาแล้วจ้าประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ได้ทำการยึดอำนาจไปจากยิ่งลักษณ์ชินวัตรอะไรประมาณนี้แล้วก็อยู่มาเป็นนายกครบ9 ปี10เกือบจะ10 ปีกันเลยทีเดียววันนี้เปิดเซฟแล้วครับท่านโดยประยุทธ์เว้ยเฮ้ยฟังอยู่มึงจะเป็นยังไงบ้างนะเนี่ยอย่าเพิ่งยิ้มโดยประยุทธ์เปิดครั้งแรกนะเนี่ยอะไรวะเนี่ยในรอบ9 ปีรวย130 ล้านมีปืน9กระบอกรถ5คันนาฬิกา13เรือน ก็ออกมาเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็แหวนกำไลข้อมือรวมอีก10วงอะไรประมาณนี้โอ้ยอันนี้สลิมก็แห่ดีใจนะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย บัญชีทรัพย์สินของประยุทธ์เนี่ยมีน้อยไม่ได้มีเยอะเลยถ้าเทียบกับก่อนหน้านี้ที่มันเข้ามาเลยบางส่วนแล้วเนี่ยก็เหลือเกินนะเนี่ยบอกไว้เฮ้ยมันอาจจะเอาเป็นเงินสดอะไรประมาณนี้ผมก็ขอได้ไหมถามมึงจะขออะไรนักหนาขออย่าไปใส่ความประยุทธ์นะเนี่ยเขาเป็นคนดีเห็นไหมเนี่ยเขาอุตส่าห์ยึดอำนาจมาปล้นมานะไม่ใช่ยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมโดยนางประยุทธ์ครับไม่ใช่โดยนายประยุทธ์ครับท่านแล้วก็ตัวเมียมันเองเนี่ยแจ้งว่ามีทรัพย์สินรวย130กว่าล้านแล้วอย่างที่แถลงไปแล้วมีนาฬิกา13เรือนแต่อันนี้ที่มันงงอยู่ตรงนี้ครับท่านโดยประวิตรมีนาฬิกา1เรือนนะเนี่ยราคา 15,000 บาทหลังเปิดทรัพย์สินไว้เฮ้ยป้อม รวย89ล้านมีนาฬิกาเรือนเดียว 15,000 บาทมีหนี้สินเยอะไหมจ๊ะ757 บาทนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะเนี่ยเฮ้ยแล้วก็หลังจากที่โดนเปิดโปงนะครับท่านผู้ชมประวิตรนี้เฮ้ยทำไมมึงมีนาฬิกาหลายเรือนจังเนี่ยเขาก็ใช้การออกมาบอกว่ายืมเพื่อนมานะครับท่านผู้ชมสุดท้ายแม่มึงเอ้ยเพื่อนก็ตายครับท่านหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจแน่ใจเอามาซื้อทุเรียนทอดกันดีกว่านะครับท่านผู้ชมอร่อยอย่างไม่หยุดยั้งครับท่าน100 กรัม140 บาท อะไรกันอีกวะเนี่ยลืม อ๋อแอลมอนด์นะครับท่านผู้ชม100 500 กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทราคาเท่ากันกับลูกหยีฉาบลูกหยีกวนปลาเกล็ดขาวอบกรอบ อะไรวะเนี่ยลืมแล้วครับท่านผู้ชมขออภัยด้วยครับท่านสภาพร่างกายยังไม่ค่อยพร้อมอ่อนนึกขึ้นได้แล้วปลาหมึกบดปลาหมึกทุบลูกพรุนนะครับท่านผู้ชมมีหลากหลายกันเลยทีเดียว Nut View คือเสื้อนะครับท่านผู้ชมก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้ตัวละ400 บาทพร้อมส่งก็ขอขอบพระคุณงามๆมาณที่นี้ไม่ใช่ขอบพระคุณคนที่ชื่องามๆนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าถ้าไหว้เมื่อกี้ดูแล้วมันไม่งดงามครับท่านก็เลยต้องเอามาแถลงเรียนไขอีกรอบนึงก็เป็นว่าเปิดแล้วนะครับท่านผู้ชมสำหรับอะไรวะเนี่ยบัญชีทรัพย์สินของประยุทธ์ประวิตรตอนนี้สลิมเฮลั่นกันเลยทีเดียวนะเนี่ยบอกเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเขามีรายได้รวยขึ้นมาเล็กน้อยถึงปานกลางเท่านั้นเองก็ไม่รู้ว่าอีทำผือดีนะครับท่านผู้ชมติดตามต่อไปครับท่านหรือว่าจะไม่ติดตามนั่นก็ช่างกันมันไปก่อนแต่ที่แน่ๆตอนนี้มาไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมสำหรับเพจเจ้ากรรมนายเวรอะไรประมาณนี้ของพรรคก้าวไกลแล้วก็มีบางส่วนนั่นเนี่ยบอกว่าเฮ้ยทำไมไม่มีอะไรวะเนี่ยเพจมาจับผิดพรรคอื่นๆบ้างอันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องดีนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจบอกได้เว้ยเฮ้ยถ้าเกิดมีหลายๆพรรคเข้ามานี่ก็น่าจะดีโดยหลังจากเมื่อวานครับท่านวิโรจน์ ลักขณาอดิศรนะเนี่ยได้ฉาไอเพจเจ้ากรรมนายเวรอะไรประมาณนี้เพจก้าวไกลโกหกอะไรประมาณนี้ฉาว่าเป็นนายโอนะเนี่ยแล้วก็บอกว่าเนี่ยเหมือนกับ stalker นะครับท่านผู้ชมหรือว่าปาปารัสซี่อะไรประมาณนี้ถามทำไมเหรอจ๊ะไปแอบถ่ายอะไรประมาณนี้แล้วเกิดอะไรขึ้นโดยเพจเจ้ากรรมนายเวรครับท่านโผโต้วิโรจน์นะเนี่ยหยันไม่มีค่าให้ไปแอบถ่ายเว้ยเฮ้ยเป็นคนในพรรคก้าวไกลเนี่ยนำมาลงโซเชียลเองไหนบอกโปร่งใสตรวจสอบได้นะครับท่านมาอีกแล้วเว้ยเฮ้ยเพจวันนี้ก้าวไกลนะครับท่านผู้ชมโกหกอะไรนะเนี่ยโต้กับวิโรจน์ลักขณาอดิศรลั่นประชาชนรอฟังอยู่นะเนี่ยให้ออกมาชี้แจงแต่สื่อก็ถูกเทถูกยกเลิกแค่รายการหมาแก่แมวสาวอะไรประมาณนี้ถูกเทไป 3-4 รอบลั่นเกือบทั้งหมดเนี่ยไม่มีสติกเกอร์ไม่ใช่สต็อกเกอร์กูไปสติกเกอร์แล้วครับท่านลั่นไม่มีสต็อกเกอร์หรือคนไปตามแอบถ่ายนะเนี่ยคนในก้าวไกลโพสต์เองทั้งนั้นแล้วก็ฉะไม่มีค่าให้ไปตามแอบถ่ายอะไรประมาณนี้ถามไหนบอกตรวจสอบได้โปร่งใสจริยธรรมสูงส่งยิ่งกว่าใครลั่นไม่มีการละเมิด PDPA กับประชาชนแน่นอนนะครับท่านอันนี้ก็เป็นการตอบคำถามครับท่านจากเพจวันนี้อะไรวะเนี่ยเจ้ากรรมนายเวรนะครับท่านผู้ชมหลังจากวิโรจน์บอกไว้เฮ้ยเนี่ยมันจะมีไว้ทำไมอะไรลืมนะครับเดิมอ๋อ PDPA ต้องขออภัยอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมวันนี้เสื้อยังต้องใส่2ตัวครึ่งเลยถามยังไงว่า2ตัวครึ่ง เพราะว่ามันร้อนนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่มันหนาวนะครับท่านผู้ชมเพราะไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีวันนี้ติดตามต่อไปไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวแล้วกูจะพูดเรื่องอะไรต่อว่าเนี่ยต้องเลื่อนหาแล้วนะครับท่านผู้ชมสังคมก็แห่งงกันครับท่านถามงงกับใครวะเนี่ยน่าจะงงกับตัวผมเองนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้สถานการณ์มากมายก่ายกองทั้งเรื่องของโอ้ยภูมิธรรมเวชยชัยนะครับท่านผู้ชมก็โผล่ขอโทษนะเนี่ยหลังจากที่ตัวเขาเองนี้ได้เป็นรองนายกคนที่1แห่งพรรคเพื่อไทยนะครับท่านโผล่ขอโทษนะเนี่ยเลขากฤษฎีกาสาเหตุที่ไปทำให้ทัวร์ลงหลังป้องเศรษฐายันไม่มีตั๋วเพื่อไทยอะไรประมาณนี้อันนี้ชาวเน็ตก็หลายภาคส่วนนะครับท่านผู้ชมมีความคิดเห็นออกมาไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวบ้างก็บอกนะเนี่ยเฮ้ยเศรษฐาเนี่ยเขาไม่ได้ไอ้นั้น มันเป็นการพูดคุยกับสสและอีกบางส่วนละจ้าก็แนะนำให้ลาออกไปอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมนำโดยเสรีพิสุทธิ์ครับท่านหลังจากที่โดนศาลสั่งคุกนะเนี่ยคดีอะไรแล้วว่าเนี่ยแพ้คดีให้กับไพบูลย์ผู้น้อมนำนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าอีทำผือดีบางก็บอกว่าเนี่ยเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเนี่ยบางเรื่องเนี่ยก็หุบปากไว้ดีกว่าอะไรประมาณนี้เพราะอะไรเหรอจ๊ะยิ่งพูดยิ่งเสียอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแนะให้หา ส่วนตัวเลขาส่วนตัวหรือว่าสับประโขงส่วนตัวอะไรประมาณนี้โอ้ยก็บ้ากันไปนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรแต่ที่แน่ๆตอนนี้ครับท่าน หลังจากโลมแล้วเนี่ยอะไรวะเนี่ยโยนให้ไปถามชัยธวัฒน์เองแจงพูดคุยพุทธอิสระเนี่ยแค่ขอหนุนร่างนิรโทษกรรมฉบับก้าวไกลให้เร็วที่สุดนะครับท่านผู้ชมอันนั้นก็ต้องติดตามแต่อันนี้ หลังจากเพจดังนั้นโต้วิโรจน์ไปแล้ววันนี้มีมาตรฐานใหม่นะครับท่านผู้ชมมาอีกแล้วครับท่านโดยก้าวไกลนั้นเนี่ยโผล่ลั่นเว้ยเฮ้ยน้อมรับคำวิจารณ์ปมแต่งตั้งคนใกล้ชิดเป็นผู้ช่วยสสแล้วก็ลั่นนะเนี่ยพร้อมจะวางมาตรฐานใหม่ครับท่านหลังจากเจอขุดอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมปมที่ว่ามีสสอะไรประมาณนี้เคยบรรยายในสภาด้วยนะเนี่ยอภิปรายในสภาเว้ยเฮ้ยบอกว่าเนี่ยไอ้พวกสวเนี่ยมาตั้งอะไรวะเป็นยิ่งกว่าสภาผัวเมียสภาเครือญาติอีกแล้วสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าสสหญิงคนนั้นนะครับท่านผู้ชมก็โดนไปขุดต่างๆนานากันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยโดยการตั้งสามีตัวเองเป็นผู้ช่วยสสวันนี้มาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมใครล่ะจ๊ะจิรัฏฐ์ทองสุวรรณครับท่านยอมรับนะเนี่ยตั้งเมียเป็นผู้ช่วยสสเหตุไว้ใจได้ให้ดูงานหลังบ้านแล้วก็ปกป้องสสจันทบุรีที่ออกมาเป็นข่าวนะครับท่านผู้ชมทำพื้นที่ดีอะไรประมาณนี้แล้วเป็นมาตั้งแต่เมื่อไหร่จ๊ะเป็นตั้งแต่ปี62นะครับท่านผู้ชมโดยจิรัฏฐ์ก้าวไกลรับตั้งเมียเป็นผู้ช่วยสสตั้งแต่ปี62บอกอยากจะได้คนทำงานหลังบ้านที่ไว้ใจได้ลั่นไม่ได้แต่งตั้งมาให้กินเงินเดือนเฉยๆแต่ที่ผมงงเล็กน้อยถึงปานกลางมันอยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชมโดยจิรัฏฐ์ครับท่านโต้สสเนี่ยไม่เหมือนสวปมตั้งผู้ช่วยแจ้งชัดเลือกตั้งไม่ได้ลากตั้งเข้ามาแล้วก็มีพื้นที่ต้องรับผิดชอบอะไรประมาณนี้โดยก้าวไกลครับท่าน อันนี้จิรัฏฐ์ย้ำจุดยืนก้าวไกลไม่ได้ห้ามตั้งคนในครอบครัวเป็นผู้ช่วยสสฮะแซะไม่เหมือนสภาผัวเมียซัดสวไม่ได้มาจากประชาชนแต่ตั้งลูกหลานทำงานลอยๆมันก็มีแบบนี้ด้วยเว้ยเฮ้ยโดยก็โต้ต่อแล้วเนี่ยสสไม่เหมือนสวตั้งผู้ช่วยแจงชัดเลือกตั้งมาไม่ได้ลากตั้งมาอะไรประมาณนี้วัวงงนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีเพราะอะไรล่ะจ๊ะเฮ้ยพวกเคยออกมาบอกนะเนี่ยเฮ้ยแบบนี้มันไม่ได้นะเนี่ยตั้งสภาผัวมุงผัวเมียแล้วสุดท้ายเกิดอะไรขึ้นจ๊ะตอนนี้ก็ออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมอย่างที่แถลงเรียนไขไปแล้วนี้ก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือดีก็ต้องโชว์ก่อนนะครับท่าน มึงไม่โชว์สักวันได้ไหมวะไม่ได้นะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้สภาพนี้มือก็สั่นแล้วครับท่านถามสั่นเพราะอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ใจก็สั่นเล็กน้อยถึงปานกลางสงสัยคิดถึงประชาชนทั้งหลายครับท่านก็ต้องขอขอบคุณท่านทั้งหลายที่เข้ามาทั้งแอดอนงนะเนี่ย หลายคนกันเลยทีเดียวคุณสงวนศักดิ์ครูเค้กพี่หนูหมูตอนนี้ก็ไม่ได้ค่อยเห็นเลยเห็นแต่ในคอมเมนต์นะครับท่านก็ต้องขอขอบคุณอย่างไม่หยุดหย่อนรวมถึงทุกท่านด้วยส่วนเอปารีณานะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ลั่นนะเนี่ยคงจะไม่เจอกันอีกนานแล้วก็เหมือนกับเป็นการโพสต์อำลากันเลยทีเดียวสาเหตุคือเธอต้องไปใช้หนี้เฮ้ยแต่ปารีณามันรวยเป็นร้อยล้านเลยนะเนี่ยหลังจากที่นั้นหลังจากที่โดนเปิดโปงนะครับท่านผู้ชมเมื่อประมาณปี 2019 เรื่องอะไรวะตอนแรกไปจับผิดแม่ของธนาธรก่อนเว้ยเฮ้ยสุดท้ายโป๊ะนะครับท่านผู้ชมกรรมเข้าตัวหรือว่าเวรกรรมตามหาก็ไม่อาจแน่ใจนำพามาถึงการโดนถอดถอนสิทธิการเลือกตั้งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไม่มีสิทธิ์ลงสมัครรับเลือกตั้งครับท่านตลอดชีวิตกันเลยทีเดียวเฮ้ยไปเลือกคนอื่นนี้ไม่ได้ด้วยนะครับท่านผู้ชมโดยหลังจากที่ปารีณาคงบอกไม่เจอกันอีกนานเนี่ยชาวเน็ตก็แห่สงสัยว่าเฮ้ยปารีณาไปติดหนี้อะไรใครวะเนี่ยรวยเป็นหลายร้อยล้านนะครับท่านผู้ชม ขอเปิดใจเป็นรายการสุดท้ายโดยรายการสุดท้ายเนื่องจากปารีณาได้รับการติดต่อให้ไปชำระหนี้ส่วนบุคคล ช่วงเดือนมีนาคมไม่รู้ว่ามันเพราะอะไรนะครับท่านผู้ชมก็ได้ลั่นต่างๆนานาครับท่านและที่สำคัญเนี่ยตัวเขาเองต้องไปคุมงานก่อสร้างฟาร์มไก่ด้วยตนเองเพื่อให้การก่อสร้างเป็นไปด้วยความรวดเร็วโอ้จะรื้อฟื้นฟาร์มไก่แล้วนะครับท่านแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจังหวัดไหนเหมือนกันน่าจะเป็นที่กาญจนบุรีโอ้ยก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้ข่าวสารนี่มันก็จะมีแต่เรื่องที่โจมตีกันไปโจมตีกันมาแล้วมันจะดีไหมจ๊ะมันก็ต้องตรวจสอบนะครับท่านแล้วมึงจะตรวจสอบใครได้บ้างไหมบอกไม่รู้เหมือนกันว่าก็นั่งอ่านข่าวแบบนี้ทุกวี่วันนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ไอ้ทำผือดีแต่ที่แน่ๆตอนนี้อุตุนิยมวิทยาครับท่านโผล่ลั่นนั้นเนี่ยเตือนอีกแล้วเว้ยเฮ้ยถามเตือนเรื่องอะไรเตือนเรื่องว่าตอนนี้มันจะมีความหนาวขึ้นมานะครับท่านกว่าเดิมเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วมันจะดีไหมจ๊ะไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมโดยภาคใต้ก็อาจจะมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางก็ช่างไปก่อนครับท่านโดยตอนนี้ก็มีการเปิดคิวนะเนี่ยหลังเศรษฐาทวีสินผุดโปรเจกต์ใหม่ต้นปีหน้าดึงท่องเที่ยวเมืองรองกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆนานาว่ากันไปแล้วก็อะไรกันอีกวะเนี่ยโอ้ยไม่ยื้อกรรมการประชามตินะครับท่านผู้ชมเปิดช่องโยนสภาถกแก้รัฐธรรมนูญชี้หากเห็นแย้งส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความนะครับท่านอันนี้ก็มาจากภูมิธรรมเวชยชัยนะครับท่านผู้ชม ก็มาตอบโต้กันไปตอบโต้กันมาอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้นะครับท่านผู้ชมมีอะไรกันอีกไหมจ๊ะก็มีทั้งหลายเรื่องนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอาเรื่องไหนขึ้นมาต่อดีทั้งเรื่องของสุดารัตน์เกยุราพันธ์อันนี้ผมก็ยังข้องใจอยู่นะเนี่ยเฮ้ยว่านายต้อยสนธิญาณสวัสดีเอ้ไม่ใช่ชื่อฤทัยในธรรมนะครับท่านผู้ชมหลังจากออกมาบอกว่าเนี่ยคุณหญิงสุดารัตน์เขาเป็นพวกเรานะเนี่ยเฮ้ยแต่ทำไมต้องไปเกาะพรรคบางพรรคอะไรด้วยอะไรประมาณนี้เพื่อหวังจะเป็นรัฐบาลเหรอเฮ้ยเราก็เจ็บใจนะเนี่ยเฮ้ยทำไมคุณหญิงหน่อยไม่ออกมาตอบโต้หน่อยถ้าเป็นเรื่องจริงหลังจากที่นายสนธิญาณได้ออกมาแฉอะไรประมาณนี้ว่ามีการ อะไรว่าเป็นล็อบบี้คนของประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมล็อบบี้ทำไมล็อบบี้ให้มาลงอะไรวะเนี่ยสกนะครับท่านช่วงสมัยหาเสียงเลือกตั้งผู้ว่ากทมนี้เราก็ไม่รู้ว่าเป็นจริงหรือไม่ก็ช่างมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมสำหรับเรื่องนี้ไม่รู้ว่าจะแหลงผือดีส่วนตอนนี้ครับท่านหลังจากที่มีการเปิดทรัพย์สินพร้อมๆกันนี้แต่ว่ามีอีกหนึ่งคนนะครับท่านผู้ชมซึ่งคนนั้นก็คือผัวเก่าของปารีณาถ้าเกิดจำไม่ผิดนะครับท่านสวอุปกิจตอนนี้ก็อ่วมยับไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวเว้ยเฮ้ยโดนอายัดประมาณ28บัญชีนะครับท่านผู้ชมจากปปส.ได้เซ็นอนุมัติในการยึดบัญชีอะไรประมาณนี้พร้อมที่ดินมูลค่าหลายร้อยล้านกันเลยทีเดียวพร้อมกันนี้นะครับท่านผู้ชมมีการตามไปสืบเสาะเว้ยเฮ้ยถามสืบเสาะเรื่องอะไรเฮ้ยสืบเสาะว่ามีเงินอยู่ที่ต่างประเทศนะครับท่านผู้ชมจำนวน600กว่าล้านก็ไม่รู้ว่าจะโดนอายัดตามหรือไม่โดยนายคนนี้นะครับท่านสวอุปกิจนี่ก็เป็นสวอะไรวะเนี่ยที่เขาชอบเรียกเป็นสวคนดังนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่รังสิมันต์โรมก็โดนฟ้องไปหลายระลอกกันเลยทีเดียวสำหรับสวคนนี้ปมไหนจ้าปมไปกล่าวหาอะไรสักอย่างนะเนี่ยเฮ้ยเราจะพูดตรงๆก็ไม่ค่อยดีนะครับท่านเดี๋ยวโดนแบบรังสิมันต์โรมแล้วจะเรือหายกันใหญ่เพราะอะไรโอ้ยมันเรียกไปตั้ง20ล้านนะครับท่านผู้ชมมาวันนี้นี้ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปครับท่านโดนยึดทรัพย์นะเนี่ยแล้วเอ๋ปรินาก็ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปเพราะว่าอันนี้ก็เป็นอดีตสามีนะครับท่านผู้ชมแต่ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกันครับท่านข้ามผ่านไปก่อนนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้หนักใจหรือไม่สำหรับเรื่องอะไรจ้าเศรษฐาทวีสินนะครับท่านผู้ชมหลังจากหลายๆคนนะเนี่ยออกมาทัวร์ลงไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้ปปช.ก็ไม่หนักใจเว้ยเฮ้ยปมสอบเศรษฐานะเนี่ยถูกร้องฝากตำรวจย้ำแสวงหาหลักฐานไม่ฟังความข้างเดียวแล้วก็ปปช.ครับท่านเผยนายกนะเนี่ยขอยืดเวลาอะไรวะเนี่ยยื่นบัญชีทรัพย์สิน deadline 4 ธันวาคมนี้ก็ว่ากันไปครับท่านแล้วมันจะมีเรื่องอะไรอีกไหมจ๊ะก็เรื่องของประชาธิปัตย์นะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ยังมีประชาชนหลายภาคส่วนกันเลยทีเดียวจับตามองโดยในเดือนธันวาคมนี้แล้วนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดจำไม่ผิดนี้ไม่รู้ว่า29หรือว่าวันที่9น่าจะเป็นวันที่9นั้นเนี่ยในการที่จะมีการประชุมเลือกหัวหน้าพรรคใหม่แล้วถ้าเกิดไม่ใช่พรรคใหม่นะครับท่านผู้ชมที่สร้างขึ้นใหม่นะเนี่ยแต่เป็นพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งถ้าเกิดยังเลือกตั้งไม่ได้นี่ก็อวสานนะครับท่านผู้ชมปิดตำนานพังคามือชวนหลีกภัยกันเลยทีเดียวโอ้ยก็นับว่าเป็นความตกต่ำนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วผมก็เลื่อนผ่านไปเห็นแล้วเนี่ยอภิสิทธิ์เว้ยเฮ้ยได้ไปออกรายการอะไรรายการหนึ่งแล้วไม่รู้บอกผมเองก็มีส่วนด้วยนะครับท่านในการที่ทำให้บ้านเมืองถดถอยอะไรประมาณนี้หรือไม่เพราะว่ายังไม่ได้กดเข้าไปฟังโดยถ้าเกิดย้อนกลับไปในสมัยอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกนี้โอ้ก็เป็นนายกที่แบบมาจากค่ายทหารนะครับท่านแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นจ้าโอ้หลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมก็ได้ทำการเดินไปเป่านกหวีดอย่างนั้นเป็นอดีตนายกนะครับท่านผู้ชมชวนหลีกภัยก็อดีตนายกก็ไปตามเป่านกหวีดร่วมกับสุเทพอย่างนี้สุดท้ายแม่มึงเอ้ยพรรคตกเตี้ยเลียดินนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วก็อีกคนนึงขาดไปไม่ได้เลยนะเนี่ยที่ตอนนี้ออกมาเป็นข่าวในหน้าสื่อออนไลน์ก็คือนายพุทธอิสระอะไรประมาณนี้หูแต่ว่าหลายช่องนะครับท่านผู้ชมใช้คำว่าอันอะไรสักอย่างหนึ่งคล้ายๆกระทะแล้วก็อิสระอะไรประมาณนี้ผมฟังแล้วผมก็สะท้อนหัวใจ ทำไมพูดได้ดีไม่ใช่ทำไมไปพูดแบบนั้นก็ต้องติดตามโดยเดินเข้าไปในวัดระวังด้วยนะเนี่ยสำหรับใครสำหรับคุณชัยธวัฒน์นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวไปเตะตะกวยเตะตะบวยแล้วก็จะโดนได้ถามโดนอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าในปี62นี้มันก็ไม่ใช่ในปี57นี้ก็เคยโดนมาแล้วครับท่านไม่รู้ใครไปขยับกลวยนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายพัวพระพุกแพทย์ครับท่านก็ช่างกับมันไปก่อนสำหรับเรื่องนี้ส่วนตอนนี้ก็ยังตามหากันไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมว่าใครกันวะเนี่ยที่เป็นคนสั่งให้โบ้เนี่ยเฮ้ยมุดดินนะครับท่านหายจากหน้าสื่อกันไปเลยทีเดียวโดยผมก็พยายามจะหาเรื่องของไอ้โบ้อีสานไอ้โบ้เสกสกลอะไรประมาณนี้หลังจากลาออกไปแล้วตอนนี้มันไปทำภารกิจลับด้วยเฮ้ยหลังจากที่แถลงเรียนไขเนี่ยนายพีรพันธ์เนี่ยแต่งตั้งให้ผมเป็นที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีหรือว่าอะไรวะที่ปรึกษารัฐมนตรีก็ไม่อาจแน่ใจแล้วแล้วเป้าหมายมันคืออะไรมันให้สัมภาษณ์นะครับท่านผู้ชมว่าเนี่ยมีภารกิจลับที่จะต้องไปทำโดยที่เปิดเผยไม่ได้และสุดท้ายตอนนี้เป็นอย่างไรจ้าโดยถ้าเกิดถามตัวผมเองนะครับท่านไม่มีภารกิจลับอะไรแน่นอนกันเลยทีเดียวแต่ภารกิจที่มันมีนั้นก็คือโดนเฉดหัวกระบาลจากการเป็นสสนะครับท่านผู้ชมก็อาจจะเป็นเรื่องนี้ได้ครับท่านเพราะว่าไม่มีประยุทธ์คอยคุ้มกะลาหัวแล้วนายพีรพันธ์ก็ไม่น่าจะค่อยชอบขี้หน้าหมอนี่เท่าไหร่เพราะว่าเป็นกปปส.ส่วนไอ้โบ้นี่ก็เปลี่ยนนายหลายคนเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะไปอยู่กับคางคกแล้วหรือเปล่านั่นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆสนใจสินค้า add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้นะครับท่านผู้ชมหรือว่า add ไลน์ครับท่านแม่งกูจะไปมั่วหมดแล้วจึงขอจบการแถลงไขไปก่อนสวัสดีครับท่าน